สวัสดีครับผมมิสเตอร์นิกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามของลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะครับที่ซื้อเครื่อง 0.5 วัตต์นะครับที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วถามผมมาว่า เวลาเราเจอคนของหน่วยงานรัฐนะครับเข้ามาตรวจสอบเครื่องของเราเนี่ยเราจะชี้แจงเขายังไงนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ การชี้แจงนะครับเวลาเราซื้อเครื่องถูกกฎหมายเนี่ยแล้วถูกตรวจเนี่ยเราจะพูดกับคนของหน่วยงานนั้นยังไงนะครับขั้นแรกเลยนะครับให้หยิบเครื่องมานะครับแล้วแกะแบตหลังเครื่องนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเครื่องที่ถูกกฎหมายและ 0.5 วัตต์เนี่ยจะมี NBTC ID นะครับให้ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าเครื่องของเราเนี่ยมี NBTC ID นะครับโชว์ NBTC ไปนะครับเสร็จแล้วนะครับ ตัวหลังเครื่องเนี่ยจะมีสเปคบอกว่ากำลังส่งเท่าไหร่ output power นะครับให้โชว์ output power ไปว่า output power ของเครื่องตัวเนี้ย 0.5 วัตต์นะครับแค่ชี้แจง 2 สิ่งนี้นะครับก็หมายถึงว่าเครื่องของเรานั้นถูกกฎหมายแล้วก็มีกำลังส่ง 0.5 นะครับก็บอกไปว่าเครื่องพวกนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขอใบอนุญาตใช้นะครับแต่ถ้าเราเจอคนของหน่วยงานนะครับรัฐที่เขามาตรวจสอบแล้วไม่ยอมความนะครับสุดท้ายเราต้องไปชี้แจงเรื่องที่โรงพักหรือกสทช.นะครับยังไงเราก็ถูกอยู่ดีนะครับขอให้เครื่องของเรามั่นใจว่าเป็นเครื่องที่ได้รับการยกเว้นจริงนะครับโดยทั่วไปเนี่ย NBC ID พวกนี้นะครับจะมีข้อมูลนะครับลิงก์กับทางฐาน Database ของกสทช.นะครับซึ่งตัว Database พวกนี้จะบอกเลยว่าเครื่องตัวไหนได้รับการยกเว้นไม่ได้รับการยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าซื้อเครื่องถูกกฎหมาย 0.5 วัตต์จริงๆนะครับยังไงก็ถูกกฎหมายนะครับสวัสดีครับ